สวัสดีครับจงอดำสิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
ที่เดิมเลย แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำสอนเรา
ก็มีเพชรบ้านไร่มีแหลมโพ
โอ้พวกพี่ๆตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุ
สิบหก
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่เจ็ดสี่แปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับสุสาครนะ ยังไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
ฝีมือชนฝีมือเลย แล้วนี่มาเจอกันเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลย แล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
นักสู้บ้านแหลมบ้า
เปมั่ง
แพ้กันเนี่ย
ออกมาแพ้คะแนนไปอ่ะแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
สูสีครับ
อ๋อเบียดกันแล้วไปหลุดเองเงี้ยเหรอ เลยแพ้ไป วันนั้นเวทกี่กิโลครับ
สี่สาม
สี่สามวันนี้ต่อยสี่สี่เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลดจุดสี่
จุดสี่นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ดูวิ่งนานเลยเนาะ
ครับ
ไม่เหงื่อไม่ออกหรือว่าไง มันตันหรือว่าไง
ครับ
มันมันตันแล้วเนาะต้องปรับเวทไหมถ้าอย่างงี้ คิดว่า
ก็ยังลดได้อยู่
ยังได้อยู่นะ อันนี้ก็ผ่านเรียบร้อย ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่กิโลเกือบสี่กิโล
สี่สี่โลได้ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเรา
สี่สิบ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ค่ายมวยสิงห์มาวินช่วยเชียร์ผมด้วย
วันนี้เต็มที่แน่นอน พร้อมเอาชนะกับค่าย พร้อมจะเกิดด้วย วันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ